เคยสงสัยกันไหมครับ ทำไมบางคนกินกาแฟแล้วง่วง โรบัสต้ากับอาราบิก้า ใครกันแน่คือผู้ร้าย กาแฟคือเครื่องดื่มที่ใครๆก็คิดว่าต้องทำให้ตื่นสิ แต่ทำไมบางคนกินแล้วกลับหาวอดวอดรู้สึกอยากนอนมากกว่าอยากทำงานอีก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องคาเฟอีน แต่เป็นเรื่องของสายพันธุ์กาแฟด้วยนะ วันนี้เราจะพามาเปรียบเทียบระหว่างโรบัสต้ากับอาราบิก้าครับ ว่าทำไมบางแก้วพาให้ตาค้าง บางแก้วพาให้ตาปิดนะครับ โดยสายพันธุ์อาราบิก้านะครับ เป็นเรียกว่าเป็นผู้ร้ายสายลับครับ เริ่มจากอาราบิก้ากันก่อน กาแฟสายพันธุ์นี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความหอมหวาน นุ่มละมุนนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบจิบกาแฟแบบละมุนละมุนไม่บาดคอ ตัวอย่างเช่น กาแฟอินทนินที่เป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รสชาติจะนุ่มละมุนครับ แต่ว่าจะไม่เข้มนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าอาราบิก้าเนี่ยมีคาเฟอีนแค่เพียง หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าโรบัสต้าเกือบครึ่งเลยครับ สำหรับคนที่ร่างกายดื้อกาแฟเนี่ยหรือดื่มกาแฟบ่อยๆ อาราบิก้าแทบจะไม่ได้ทำให้ร่างกายตื่นตัวเลยครับ แถมกรดอะมิโนบางชนิดในกาแฟ ยังไปช่วยให้สมองหลั่งอะดีโนซีน ซึ่งสารตัวนี้แหละที่ทำให้เราง่วงนะครับ ในต่างประเทศเนี่ย ตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาจะกินกาแฟกันช่วงกลางคืนครับ เหตุผลเพราะว่ากาแฟอาราบิก้าเนี่ยกินแล้วมันมีส่วนช่วยทำให้หลับสบายครับ กินแล้วนอนหลับสบายหลับปุ๋ยเลยครับ ในส่วนของโรบัสต้านะครับ อันนี้เนี่ยเป็นกาแฟที่เรียกว่าผู้ร้ายสายดีดนะครับ ส่วนของโรบัสต้านี่คือของจริง รสชาติเนี่ยจะเข้มขมกว่าของอาราบิก้านะครับ แล้วก็มีคาเฟอีนถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งตัวอย่างของกาแฟโรบัสต้าเนี่ยก็จะเป็นพวกอเมซอนหรือกาแฟโรบัสต้าพวกนี้ครับ กาแฟกระป๋อง ซึ่งคาเฟอีนในโรบัสต้าเนี่ยจะไปบล็อกการทำงานของอะดีโนซีน สารที่ทำให้สมองสั่งให้เราง่วงนะครับ ผลคือ คุณจะรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา ใจเต้นแรงมือสั่น และก็พร้อมทำงานยันตีสามเลย แล้วทำไมกินกาแฟบางทียังรู้สึกง่วงอยู่ดี แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แม้แต่คนที่ดื่มโรบัสต้าบางคนก็บอกกันว่ากินแล้วง่วง ทำไมล่ะ นั่นอาจเป็นเพราะว่าคุณดื่มกาแฟในช่วงที่ร่างกายเหนื่อยล้าสุดๆ หรือดื่มกาแฟหลังอาหารมื้อใหญ่นะครับ น้ำตาลสูงทำให้ร่างกายพีคแล้ว drop ลงนะครับ หรือบางทีร่างกายปรับตัวกับคาเฟอีนได้แล้วนะครับ เรียกว่าคาเฟอีนทนทานนะครับ สรุปนะครับ เลือกกาแฟให้ถูกเวลา ง่ายๆก็คือ ถ้าเราอยากตื่นตัว อยากทำงาน อยากอ่านหนังสือ ให้เราเลือกโรบัสต้า คาเฟ่อเมซอน พวกนี้ กินแล้วดีดแน่นอนครับ แต่ถ้าอยากจิบกาแฟชิลๆก่อนนอน ต้องไปทางอาราบิก้าครับ เช่นเช่นกาแฟอินทนิลพวกนี้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสายง่วงตลอดกาล อันนี้เราอาจจะต้องหันไปหาน้ำเย็นสักแก้วแทนกาแฟแล้วครับ แล้วคุณล่ะครับ เป็นสายไหน สายดีดหรือสายหลับ ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สวัสดีครับ